ครับ น้ำเต้าหู้ปาโก๋สร้างอาชีพครับพี่น้องครับ อันนี้วิธีไอ้นั่นแล้วหม้อใกล้สิเบิดแล้วครับบ่มีเวลาถ่ายให้เบิ่งครับ เพิ่งมีเวลาครับพี่น้อง นี่คือการแตะน้ำครับ บางคนก็บ่แตะเด้ บางคนก็แตะแต่ว่าผมแตะครับ ออกมามันจังบ่มันจังบ่หลุดออกจากกันครับ นี่เฮ็ดไปพอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียพี่น้องไปก่อนตัวละสองบาทครับ ครับ นี่ขึ้นรูปแล้วพี่น้องนะครับ ลงแล้วไปลงไปแล้วครับเมื่อกี้นะขึ้นรูปมาอีกแล้วครับเฮ็ดไปพี่น้อง อันนี้มาถ่ายให้เบิ่งบ่แม่นมาสอนมานั่นน่ะผมก็บ่แม่นครูบาอาจารย์ทางใดดอกครับ ผมก็เป็นแค่ลูกศิษย์เพิ่นผมก็เรียนรู้มาคือกันครับ ผมก็เรียนมาสิบปีสิบเอ็ดปีแล้วพี่น้องสิบเอ็ดปีสิเข้าสิบเอ็ดปีแล้วล่ะก็บ่ทันได้นั่นดอกครับบ่ได้ว่าเจ้าของเจ้าของแซ่บนัวปานใดดอกปานนั้นดอกก็พอไปได้อยู่ครับ อันนี้มาถ่ายให้เบิ่งเป็นวิทยาทานให้พี่น้องได้เบิ่งว่าการค้าขายขายเฮ็ดปาท่องโก๋จั่งใดเฮ็ดผู้ใดเฮ็ดเป็นแล้วมันก็คือง่ายครับคันคนใดเฮ็ดบ่เป็นมันก็ยากอยู่ครับพี่น้องครับ ผมก็ว่ายากที่สุดก็คือปลานี่ล่ะเฮ็ดให้มันแซ่บอะยากครับคันเราเฮ็ดน้ำเต้าหู้เต้าหู้นี่เฮ็ดง่ายอยู่ครับปาท่องโก๋เฮ็ดยากครับ ผมยอมรับเลยครับ ผมก็มีปาท่องโก๋ตัวใหญ่ก็มีครับไปใกล้ๆไปไปใกล้ๆมีปลายัดใส่นมครับ มีขนมปังสังขยาครับ สังขยาก็เฮ็ดเองครับ พี่น้องได้เบิ่งไอ้มีน้ำเต้าหู้หลากหลายครับบ่จำเจครับพี่น้องบ่ซ้ำครับนี่แหละครับมีประมาณนี้แหละครับ น้ำเต้าหู้ก็น้ำขิงน้ำฟักทองงาดำโอวัลตินนมสดชาเขียวแคนตาลูปข้าวโพดครับ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเป็นอาชีพที่ว่ามันบ่ตายโตครับ มันก็รายได้ มันบ่ยืน มันบ่คงที่ครับรายได้บ่คงที่ บางมื้อก็ได้แหน่บางมื้อก็บ่ค่อยได้ปานใดครับ แล้วแต่ดวงพี่น้องค้าขายแล้วแต่ดวงครับก็บ่มีหยังมากมายครับก็มารีวิวให้เบิ่งว่าอาชีพผมนี่แหละครับก็บ่ขี้โกงดอกก็มีแนวแลกเปลี่ยนที่ว่าเราแลกเอาเงินเพิ่นบ่แม่นว่าเราสิไปขอโดยแบบบ่มีอิหยังไปแลกเปลี่ยนครับ อันนี้ผมมาขายของก็มีแนวแลกเปลี่ยนกับเพิ่นนี่แหละก็ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ ครับสิเสร็จแล้วครับใกล้แล้ว อันนี้ก็สิเบิดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ก็ขอจบคลิปส่ำนี้นะครับพี่น้องสั้นๆ สวัสดีครับ